บางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรา เชื่อฟังนะแต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้เชื่อฟังอยู่ก็ได้นะคะประสบการณ์ตรงนี้นะคะของลูกหลานของกษัตริย์ดาวิดคนหนึ่งที่ชื่อว่าอุซียาเมื่ออายุได้16ปีนะคะอามาซิยาบิดาของเขาได้สิ้นชีวิตลงอุซียาเนี่ยนะคะก็ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์แทนพ่อของเขา ถ้าหากเราอายุ16แล้วก็ได้รับตำแหน่งเป็นกษัตริย์ แล้วเราก็เป็นคนฉลาด เราก็จะแสวงหาพระเจ้าแต่ว่าอุซียา ก็ทำแบบนั้นนะซึ่งส่งผลให้เขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากเลยเป็นเวลาหลายปีที่เขามีความสุขกับความอุดมสมบูรณ์และก็ความสำเร็จ จากนั้นพระคัมภีร์ก็บันทึกว่าพระองค์นั้นทรงมีชื่อเสียงเลื่องลือ เพราะพระเจ้าทรงช่วยเหลืออุซียาอย่างเหลือล้นจนพระองค์ทรงมีอำนาจอย่างยิ่งใหญ่ อยู่ใน2พงศาวดารบทที่26ข้อ15แต่ เมื่ออุสยายิ่งใหญ่แล้วก็เรืองอำนาจ ใจของเขาก็เริ่มลำพองขึ้น ด้วยความหยิ่งผยองจองหอง ความเย่อหยิ่งและความยำเกรงพระเจ้านั้น มันไปด้วยกันไม่ได้ค่ะความเย่อหยิ่ง ตรงกันข้ามกับความยำเกรงพระเจ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจของเราปราศจากความยำเกรงอันบริสุทธิ์เมื่อนั้นเจ้าความเย่อหยิ่งจองหอง มันจะเริ่ม เติบโตขึ้น ลองอ่านดูดีๆนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้นะคะ แต่เมื่ออุซียาเรืองอำนาจความเย่อหยิ่งลืมตนก็นำพระองค์ไปสู่ความตกต่ำ อุซียาไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ แล้วก็ล่วงล้ำเข้าไปในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเผาเครื่องหอมบนแท่น ปุโรหิตอาซาริยาตามเข้ามาพร้อมด้วยปุโรหิตผู้กล้าหาญขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีก80 คนเขาเหล่านั้นทูลทัดทานว่า ข้าแต่กษัตริย์อุซียา มันไม่ใช่หน้าที่ของฝ่าพระบาทที่จะมาเผาเครื่องหอมถวายแด่พระเจ้า แต่เป็นงานของปุโรหิตวงศ์วานของอาโรนซึ่งผ่านการชำระตนเพื่อจะเผาเครื่องหอม ขอทรงเสด็จออกไปจากสถานนมัสการนี้เถิดพระองค์เจ้าข้าเพราะฝ่าพระบาทไม่ซื่อสัตย์แล้ว และพระเจ้าพระยาเวห์จะไม่เชิดชูฝ่าพระบาทที่ทำเช่นนี้ อุซียานั้น ทรงถือกระถางพร้อมที่เผาเครื่องหอม ได้ยินแบบนั้นก็โกรธค่ะ และเมื่อพระองค์เกรี้ยวกราดใส่ปุโรหิตที่หน้าแท่นเผาเครื่องหอมในวิหารของพระเจ้า เกิดอะไรขึ้นคะ โรคเรื้อน ก็ปรากฏขึ้น ที่หน้าผากของพระองค์ค่ะ ใน2พงศาวดารบทที่26ข้อ16ถึง19ตอนนี้ สิ่งที่เราต้องถามก็คือว่า เมื่ออุสยาหยิ่งผยองขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจในตนเอง ภาคภูมิใจ นะคะชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขานั้น ลดน้อยถอยลงหรือเติบโตขึ้นค่ะ หากเราถามคำถามนี้ ผู้ฟังส่วนใหญ่ก็คงตอบว่า ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาถดถอยลง แต่นี่ไม่เป็นความจริง เพราะว่าเขายังเข้าไปในวิหารเพื่อนมัสการ ที่จริงเขากลายเป็นคนฝ่ายวิญญาณ หรือจะใช้คำว่าเขากลายเป็นคนเคร่งศาสนามากขึ้น ในแง่ของการลงมือปฏิบัติในแง่ของการกระทำ พี่น้องคะ บ่อยครั้ง เราจะพบว่า พฤติกรรมทางจิตวิญญาณของเรานั้นสูงส่ง และความหยิ่งผยอง ก็ไปควบคู่กับสภาพนี้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ แถมยังช่วยปกปิดกันและกันอีกต่างหาก น่ากลัวไหมคะ ความเย่อหยิ่ง กันเราจากการยอมรับว่า เราเป็นแค่คนเคร่งศาสนา หรือเป็นคนที่มีวิญญาณศาสนา เจ้าวิญญาณศาสนาเนี่ยค่ะ ก็จะปกปิดความเย่อหยิ่งด้วยกิริยาท่าทีฝ่ายวิญญาณ แนบเนียนไหมคะ ทั้งสองสิ่ง ล้วนแต่เป็นการขาดความยำเกรงพระเจ้า และความถ่อมใจอย่างแท้จริง สังเกตนะคะว่า อุสยาโกรธมาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคาอินเมื่อเขาเผชิญหน้ากับความจริง พระคัมภีร์บอกเราว่า คาอินจึงโกรธมาก แล้วก็ชักสีหน้าด้วยในปฐมกาลบทที่4 ข้อ 5คาอินโกรธใครหรอ คาอินโกรธพระเจ้าค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ความจริง เพื่อเผชิญหน้า กับคนที่กำลังดำเนินชีวิตแบบดื้อรั้น หรือไม่เชื่อฟัง เนื่องจากขาดความยำเกรงอันบริสุทธิ์ คนเหล่านี้จะตอบสนองด้วยความโกรธ พวกเขาจะโกรธค่ะ ทำไมหรอ เพราะพวกเขาเชื่ออย่างจริงจังเลยว่า เขาเป็นฝ่ายถูก จริงๆแล้ว พวกเขากำลังถูกหลอก และการหลอกลวงนี้คือการเชื่อว่า เราถูก ทั้งที่เราผิด จะมีเหตุผลอะไรอีก ที่ทำให้อุสยาโกรธปุโรหิต ถ้าเขาไม่เชื่อว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกใช่ไหมคะ เขาเข้าไปในพระวิหารเพื่อนมัสการ แต่เหมือนกับบุตรชายของอาโรนคือเขาได้ละเลยที่จะให้เกียรติกฎเกณฑ์ของพระเจ้าและลดทอนภาพลักษณ์ของพระองค์ลง เขาทำขัดแย้งกฎเกณฑ์ อย่างสิ้นเชิงด้วยการไม่เชื่อฟังของเขา เขาคิดว่าตัวเองกำลังแสวงหาความใกล้ชิดกับพระเจ้า แต่หากดูอย่างผิวเผิน มันก็เป็นเหมือนนั้นนะมันเป็นแบบนั้นนะ แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าเขากำลังถูกทำให้ออกห่างจากพระเจ้า แล้วก็แสวงหา เพื่อจะบูชานมัสการ นี่ตอบ ไม่ใช่ว่าคำเหตุใดจึงมีหลายคนนะพี่น้อง ในคริสตจักรที่บอกว่าตัวเองอ่ะ สนิทกับพระเจ้ามากๆแต่ กลับทำตัวไม่สอดคล้องกับความปรารถนาของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า หากไม่เข้าใจหลักการเหล่านี้ ที่เราได้พูดคุยกัน เราก็อาจจะรู้สึกแบบงง ไม่ได้เห็นคนแบ่งปันว่า พระเจ้าเปิดเผยอะไรแก่พวกเขา ทั้งที่สิ่งนั้นมันขัดแย้งกับความจริงในพระคัมภีร์อย่างสิ้นเชิง หลังจากพวกเสร็จสิ้นจากช่วงเวลาการอธิษฐานแล้วพวกเขาก็เดินออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำต่อ ซึ่งพระเจ้าบอกพวกเขาให้เกียรติได้ยังไงกัน หากคุณกล้าพูดในสิ่งที่พระคัมภีร์บอก น้องคะ คนบางคนที่มีวิญญาณศาสนาก็อาจจะกลัว พวกเขาคิดว่า คุณน่ะ ทำตัวไม่ได้เรื่อง แล้วก็ไม่อยู่ในฝ่ายวิญญาณเลยแต่ในความเป็นจริงนะคะ พวกเขา คือคนที่ต่อต้าน วิถีทางของพระเจ้าก็เป็นได้ค่ะ ในฐานะของผู้นำ หลายต่อหลายครั้ง ข้าพเจ้าก็มีโอกาส คุยกับคนที่แบ่งปันในสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าพระเจ้ากำลังเปิดเผยกับเขาอยู่ และจิตอย่างข้าพเจ้าก็กังวลกระวาย แม้ว่าพวกเขาจะเชื่อว่า พวกเขานั้นได้ฟังสิ่งเหล่านั้นมาจากพระเจ้าโดยตรง เป็นเสียงพระเจ้าจริงๆแต่พวกเขาก็จะหลีกเลี่ยงทุกคำที่ข้าพเจ้าพูดมาจากเนื้อหาของพระคัมภีร์ พวกเขา ไม่ได้ทำแบบนั้นแค่กับข้าพเจ้าคนเดียว แต่กับทุกคนที่พยายามเข้าไปช่วยเขา พวกเขาจะใช้ข้อพระคัมภีร์อื่นแบบ ผิดที่ผิดทางผิดบริบท เพื่อจะยืนยันในสิ่งที่พวกเขาพูดว่าเขาถูกต้องและก็ไม่เปิดใจอะไรเลยที่จะคุยกันอีกต่อไป หลังจากนั้นนะคะพวกเขาก็จะหลีกเลี่ยงข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้เลี้ยงผู้นำของเขาแล้วก็ปิดกั้นตัวเองจากคนอื่นๆที่พยายามจะเข้าไปช่วยพวกเขา เพราะว่าคนเหล่านั้น ไม่ได้เป็นคนฝ่ายวิญญาณ ในสายตาพวกเขาก็ เขาถูก และเมื่อเวลาผ่านไปพี่น้องค่ะ ผลจากวิถีชีวิตของพวกเขามันจะเป็นตัวยืนยันเองค่ะว่า มันขัดแย้งกับพระประสงค์ของพระเจ้า หรือสิ่งที่พวกเขาคาดหวังนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น เป็นไปได้ไหมคะว่า พวกเขาได้ยิน เสียงที่พวกเขา จินตนาการขึ้นมาเอง ไม่ใช่เสียงของพระเจ้าเลย ไม่ใช่เสียงของพระเยซูเลย แต่ว่าพวกเขาพยายามที่จะเข้าใกล้ชิด เพียงเพื่อจะพบกับคำหลอกลวงเท่านั้นเองพี่น้องคะนี่ก็เป็นตัวอย่าง ของ ประสบการณ์แห่งกษัตริย์อุสยาผู้เรืองอำนาจ พี่น้องไปไขควรได้นะคะใน2พงศาวดารบทที่26ข้อ6ถึง19พี่น้องสิ่งที่มันเป็นตัวล่อลวง ที่มันล่อลวงแบบ ล้ำลึกเข้าไปอีกก็คือเราคิดว่าเราถูก ทั้งที่จริงเราอาจจะผิดอยู่ก็เป็นได้ เหตุผลเหล่านี้มาจากบางทีเราคิดว่าเราชอบธรรมเพราะว่าเราหยิ่งเกินไปที่จะรับฟัง เราต้องขอพระเจ้านะคะว่าวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พระสิริของพระเจ้าต้องอยู่กับเราพี่น้องคะการเชื่อฟังของจริงมันจะนำมาซึ่งชีวิตที่เกิดผลจริงๆมันจะไม่ใช่เกิดผลลวงๆเช็คดู ความอยู่ของท่าน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับท่านจริงๆผลในชีวิตของท่านมันสอดคล้องไหมนะคะถ้าเราผิดเราก็รีบกลับใจพี่น้องคะเพื่อเราจะได้รับพระพรอย่างเต็มล้นจริงๆนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ